สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่ค่ำคืนนี้มาส่งทุกคนเข้านอนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะขอให้มันจะเริ่มเปลี่ยนพรุ่งนี้จะเริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะสิ่งดีๆจะเข้ามาหาทุกคนเลยนะคะ วันนี้นะคะเราเป็นคนที่นะคะเราบอกเลยว่าเรารักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะวันนี้เป็นวันคล้ายวันสิ้นพระชนม์ของในหลวงรัชกาลที่8นะคะเราก็เพิ่งไปดูข่าวมาอะไรเงี้ยเพิ่งรู้นะคะทุกคนแล้วก็ ขอระลึกถึงท่านนะคะขอแบบ ให้ท่านแบบยิ่งยิ่งขึ้นไปอะไรเงี้ยค่ะนะคะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามใหม่และติดตามเก่านะคะคนที่เม้น แล้วก็คนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่หมอนะคะรับพลังงานออร่าบวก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 พัดไปเลยนะคะทุกคนนะคะขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะในร้ายมีดีในดีมีร้ายถ้าไพ่ดูแล้วนะคะรู้สึกแบบหงุดหงิดหรือร้อนรุ่มหัวใจอย่างเงี้ยให้ปิดไปเลยนะคะทุกคนแสดงว่า แรนดอมเนี้ยไม่ใช่ของทุกคนนะคะแต่ถ้าเราดูไปเอ้ยมันน่าจะใช่นะอะไรอย่างเงี้ยค่อยฟังแล้วก็น้อมรับในสิ่งพลังงานที่ดีๆดีๆดีๆนะคะทุกคน แรนดอมในค่ำคืนนี้นะคะเราอ่านเม้นแล้วเรารู้สึกว่าหลายๆคนเกิดสภาวะวิกฤตทางด้านการเงินมากๆนะคะการเงินถาโถมนะคะเราก็เลยนะคะการเงินถาโถมสภาวะวิกฤตแบบเหมือนจะดีก็ไม่ดีทั้งการงานการเงินเลยนะคะเราก็เลยมานะคะอ่านไพ่อีกรอบนึงนะคะเมื่อดาวพุธย้ายดาวพุธจะย้ายนะคะพรุ่งนี้วันที่10การเงินหลายๆคนเหมือนจะดีก็ไม่ดีนะคะแล้วพอดาวพุธจะย้ายนี่แหละค่ะจะดีจริงๆค่ะเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวการเงินดาวเกษตราธิบดีของหลายๆราศีลัคนาราศีนะคะเพราะฉะนั้นเตรียมตัวได้เลยแต่ว่าช่วงนี้เรารู้เลยว่าบางคนเนี่ย เหน็ดเหนื่อยท้อแท้หัวใจห่อเหี่ยวนะคะเราก็เลยแบบว่า วิกฤตทางด้านการเงินการงานของคุณเนี่ยมันเป็นยังไงมันจะผ่านพ้นไปได้ไหมจะแก้ไขสถานการณ์ได้ไหมให้ไพ่เป็นนำทางนะคะขออนุญาตทุกท่านนะคะ ขอทุกคนเพ่งมาที่ไพ่ได้เลยนะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมนะคะ รับในสิ่งที่ดีๆนะคะแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็ฟังแล้วก็วิเคราะห์ตามนะคะเวลาน้อมรับนะคะให้กดน้อมรับพร้อมกับนะคะบอกราศีตัวเองนะคะว่าขอให้แบบนี้ราศีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้แบบเวลาสวดมนต์เราจะได้แบบว่า ช่วยทุกคนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะ เรามาดูตัวตนของทุกคนก่อนนะคะว่าเรื่องนี้นะคะไม่ว่าการงานนะคะ The Chariot เป้าหมายของคุณนะคะการงานคุณอยากทำงานที่ประสบความสำเร็จนะคะอยากเป็นราชินีถือไม้เท้านะคะอยากก้าวไปสู่เป้าหมายของตัวเองที่ตัวเองตั้งไว้ว่าเฮ้ยเราจะตั้งโรงงานนะงานเราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนบางคนก็อยากแบบ ให้ถึงเป้าหมายตัวเองเร็วๆจะต้องต่อสู้จะต้องแข่งขันนะคะเรามาดูอันแรกเลยนะคะ The นะคะ Temperance นะคะการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายแน่นอนค่ะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ้าเกิด The Temperance มาการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเลยนะคะเราบอกเลย Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายครั้งนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีถ้าใครนะคะมีสภาวะการเงินฝืดเคืองนะคะถึงขั้นขนาดวิกฤตเลยนะคะกำลังจะเปลี่ยนไปนะคะดาวพุธกำลังย้ายนะคะย้ายวันที่10เป็นเข้าสู่เกษตราธิบดีนะคะของหลายๆไม่ว่าจะเป็นเราชาวราศีมิถุนสิงห์ ทุกราศีค่ะนะคะทุกคนจะได้รับโชคมีโชคดาวพุธเคลื่อนย้ายเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวการเงินการงานของหลายๆลัคนาราศีนะคะ เรามาดูต่อเลยนะคะ The Temperance การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ สามไม้เท้า เราบอกแล้วสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณการ <coughs> ขออนุญาตค่ะนะคะสามไม้เท้าการเดินทางนะคะคุณจะมีหุ้นส่วนใหม่ๆเข้ามากิจการใหม่ๆคุณกำลังเล็งหากิจการใหม่ๆเริ่มบางคนเริ่มตั้งตัวได้นะคะตั้งตัวแต่ว่านะคะบางคนเริ่มตั้งตัวได้แล้วนะคะมองหางานที่3เข้ามาช่วย support ตัวเองนะคะบางท่านนะมองหางานที่3มาช่วย support การเงินนะคะนับแต่นี้ไปวันที่10ไปนะคะ Seven of Pentacles คุณจะมีเงินเก็บมากขึ้น Seven of Pentacles เงินเก็บของคุณคุณจะมีเงินที่จะเข้ามาหาคุณเงินที่คุณไม่รู้หรอกว่ามันเป็นมาจากไหนแต่มันคือเงินที่คุณเคยสะสมไว้เห็นไหมคะเงินออกมาจากต้นไม้เลยนะคะ Seven of Pentacles นะคะ7เหรียญนะคะ7เหรียญ นะคะจงเตรียมตัวเตรียมใจสิ่งดีๆกำลังจะบังเกิดเวลาจะเตรียมรับอะไรนะคะปล่อยผ่านเรื่องที่ไม่ดี ห่อใจห่อเหี่ยวหรือว่าแบบขัดสนมากคุณคิดว่าคุณแบบชักหน้าไม่ถึงหลังพอคุณถึงสิ้นสุดทางเลื่อนอ่ะมันจะเจอสิ่งหนึ่งเข้ามาหาคุณช่วยเหลือคุณได้ทันท่วงทีนะคะ The Death นะคะมันได้จบลงแล้วสิ่งที่คุณแบบ บางคนอาจจะจบนะคะในไม่ช้านี้บางคนจบลงแล้ว The Death นะคะเหมือนคุณนะคะตายแล้วเกิดใหม่นั่นเองนะคะ The Death นะคะชีวิตใหม่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะชีวิตใหม่ๆความอุดมสมบูรณ์นี่คือแห่งทรัพยากรทุกอย่างพระแม่ธรณีได้เลยนะคะความอุดมสมบูรณ์ความมั่งมีสีสุขความเป็นผู้ให้ความเป็นเพศแม่สูงมากนะคะ คุณเป็นคน นับจากนี้ไม่ว่าคุณจะเข้ามาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ นับจากนี้เพราะมันขึ้น The Wheel โทษทีค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเปลี่ยนแปลงจากสิ่งที่แบบว่าบางคนอาจจะสถานะนะคะเปลี่ยนแปลงสถานะนะคะจากลูกน้อง ไปมีหุ้นส่วนเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะการเงินก็จะเริ่มทยอยเข้ามานะคะเป็นเงินของคุณนั่นแหละค่ะที่คุณเก็บออมไว้นะคะ The Death การตายแล้วแล้วเกิดใหม่เหมือนชีวิตที่แบบช่วงหนึ่งคุณสาหัสสากรรจ์มากอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้ขึ้น The Empress นะคะก็คือ นะคะความอุดมสมบูรณ์ คุณได้ตั้งหลักได้นะคะชีวิตนี้เราบอกเลยรับแต่สิ่งดีๆแล้วนี่ก็มีแต่สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะทุกคนเราขอเปิดต่อนะคะ เตรียมตัวเฉลิมฉลองทุก <coughs> นะคะ Three of Cups บางคนนะคะ คุณจะมีความสุขจงปล่อยตัวปล่อยใจถ้าอะไรคิดอะไรไม่ออกให้พูดคำว่าช่างแม่งมันช่างแม่อย่างนี้เลยค่ะถ้ามันถึงที่สุดทางตันแล้วให้พูดคำว่าช่างแม่แล้วก็ปล่อยผ่านปล่อยให้เป็นไปตาม ฟ้าลิขิตแล้วชีวิตคุณจะดีเองแม่หมอบอกเลยเพราะแม่หมอเคยเจอมาแล้ว เมื่อชีวิตถึงทางตันถึงที่สุดคุณแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วให้ ช่างแม่งขออนุญาตพูดคำนี้ช่างแม่งมันอย่างนี้เลยค่ะแล้วก็ปล่อยผ่านทำตัวแบบเดี๋ยวมันก็จะมีสิ่งบังเกิดมาให้ช่วยคุณคุณเตรียมตัวเฉลิมฉลองเลยนะคะนี่คือ3ถ้วยบางคนบอกเลยว่าจะได้หุ้นส่วนที่เข้ามาหาคุณโดยบังเอิญด้วยซ้ำถ้าเป็นเรื่องงานนะคะคุณจะเจอหุ้นส่วนแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักนะคะคุณจะเจอรักแท้แล้วบางคนจะได้ไปงานมงคลสมรสด้วยซ้ำนะคะบางคนจะได้ไปงานสังสรรค์บางสิ่งบางอย่างมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะจ๊ะดีมากขั้นวิกฤตเราถามวิกฤตเรื่องการงานการเงินนะคะ The Devil นะคะ The Devil ก็คือปัญหาที่มันไม่สามารถคลี่คลายออกได้ถ้าในเมื่อปัญหานั้นมันไม่สามารถคลี่คลายออกได้เราบอกเลยว่าช่างแม่งมันนะคะมีบางสิ่งบางอย่างนะคะพันธนาการอยู่นะคะเหมือนคุณกลืนไม่ได้คายไม่ออกมองไปทางไหนก็เจอแต่อุปสรรคเหมือนจะดีก็ไม่ดีเหมือนจะราบรื่นแต่ก็กลับมาที่เดิมมันเหมือนสถานการณ์แบบเขาเรียกว่า ดาวเดินถอยหลังดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังอะค่ะทุกคนค่ะนะคะดาวประจำตัวคุณเดินถอยหลังแล้วทีนี้นะคะสิ่งไม่ดีเนี่ยคุณอาจจะแบบคิดมากคิดเยอะหรือว่าเชื่อคนอื่นมากไปอะไรอย่างเงี้ย ถ้าคิดอะไรไม่ออกมันถึงทางตันแล้วให้ช่างแม่งมันปล่อยผ่านไปเดี๋ยวมันจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นค่ะนะคะ จะมีคนมามอบเหรียญให้คุณ คุณบอกแล้วว่าช่างแม่งมันแล้วทีนี้ขออนุญาตพูดคำหยาบนะคะ คุณจะได้รับความช่วยเหลือถ้าคุณขัดสนเรื่องเงินจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือทางด้านการเงินของคุณอย่างทันท่วงทีสมมุติว่าคุณมองไม่ออกบอกไม่ถูกแต่มันจะมีปิ๊งแวบเข้ามาจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นนะคะด้านการเงินให้คุณในช่วงเวลานี้นะคะเชื่อเหอะมีแล้วคุณปล่อยผ่านเลยถ้าถึงทางตันแล้วนะคะช่างแม่งอย่างเดียวนะคะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม The Tower นะคะสิ้นสุดแล้วค่ะนะคะ มันจบแบบพังทลายเลยนะคะคุณเห็นไหมคะท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะนี่คือการจบแบบ โอ้โหจบแบบสาหัสสากรรจ์บางคนถึงกับล้มละลายมานะคะแต่ยังตั้งสติไม่ได้ธุรกิจล้มละลายหรือบางคนนะคะแบบไม่ได้ล้มละลายอย่าคิดอย่างนั้นนะคะเพราะว่าหลายคนเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ทุกคนขนาดวันนี้เราไปไลฟ์ขายของที่แพลตินัมใช่ไหมนะคะที่แพลตินัมแบบเราแบบเห็นแม่ค้าแล้วแบบว่าเราก็หูเราไม่ได้มาไลฟ์ขายของอาทิตย์หนึ่ง ตลาดโล่งมากเลยค่ะทุกคนนะคะ Knight of Swords นะคะคุณไม่ต้องกลัวคุณเป็นนักล่าฝันนะคะคุณเป็นนักล่าฝันคุณเป็นคนเก่งคุณมีความทะเยอทะยานคุณไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคต่างๆอยู่แล้วนะคะความพยายามของคุณความทะเยอทะยานความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวของคุณสู้ไปข้างหน้าแม้จะเจออุปสรรคคุณมีทางออกคุณคิดว่าถ้าทางนี้มันไปไม่ได้คุณก็ต้องไปทางอ้อมอีกทางหนึ่งนี่คือตัวคุณคุณใช้สมองสติปัญญาของคุณแต่ถ้ามันถึงทางตันมากๆคุณก็ปล่อยลอยลำเลยค่ะช่างแม่ แค่นั้นเองจ้ะนะคะตัวตนของคุณนะคะคุณเป็นคนที่ชอบเก็บเงินนะคะเป็นคนที่แบบรักเงินมากช่วงนี้นะคะโหยหาเงินนะคะ3สิ่งที่ทำให้เราขาดแคลนเมื่อคุณรอคอย มันยิ่งห่างไกลเมื่อคุณปรารถนานะคะมันก็ยิ่งไม่มาหาคุณนะคะเพราะฉะนั้นนะคะคุณเป็นคนที่ทำงานเป็นตั้งแต่เด็กเลยนะคะชอบเก็บเงินแล้วก็ทำงานมีธุรกิจของตัวเองตั้งแต่เด็กบางท่านนะคะที่มีคู่นะ นะคะ ต่อเลยค่ะนะคะไพ่แบบย้ำออกมาย้ำเตือนเลยนะคะเราบอกแล้วนะคะเมื่อถึงทางตันมันจะมีคนเข้ามาช่วยคุณหรืออะไรบางอย่างเข้ามาช่วยคุณแน่นอนนะคะถ้าคุณบอกว่าคุณไม่มีเงินนะคะปล่อยผ่านเลยค่ะนะคะ ฉันไม่เอาอะไรแล้วแล้วมันจะปิ๊งแวบมาหาคุณนะคะถ้าบารมีคุณมีนะ ต่อให้คุณตกน้ำตกไฟเขาเรียกว่าตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรอย่างเงี้ยถ้าบุญคุณมีนะมันจะมีสิ่งอะไรเข้ามาช่วยคุณได้ทันเวลาเสมอสังเกตนะคะ The Fool นะคะ ปล่อยผ่านจริงๆด้วยถ้าเจอปัญหาหนักๆให้ปล่อยผ่านให้ใช้ชีวิตเหมือน The Fool ให้ใช้ชีวิต แบบอิสระไม่ต้องคิดอะไรมากแบบนี้เลยค่ะถ้าคุณเจอปัญหาหนักๆนะคะให้ปล่อยผ่านเหมือน The Fool ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะคะช่างแม่งมันนะคะเดี๋ยวสักพักมันก็ผ่านไปปัญหาใหญ่เข้ามาปัญหาธรรมดาก็หมดไปนะคะเดี๋ยวฟ้าใหม่ก็จะเกิดขึ้นมานะคะแล้วแน่นอนทุกคนเตรียมตัวเลยดาวพุธย้ายวันที่10ย้ายเข้าราศีมิถุนมิถุนกับพุธนะคะดวงชะตาเพราะว่าดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนของราศีมิถุนเป็นดาวแห่งการเงินของราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ลัคนาราศีพิจิกลัคนาราศีมีนกรกฎหลายราศีค่ะดาวพุธเป็นดาวการเงินของหลายๆราศีเป็นดาวลาภะของหลายๆราศีเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าราศีมิถุนดาวมิถุนก็ ราศีมิถุนมีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินราศีโทษทีค่ะราศีสิงห์ก็มีการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินกรกฎทุกราศีเลยนะคะทุกราศีมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะคะ การจัดการ10ดาบนะคะมันจบลงแล้วค่ะนะคะจบแบบเจ็บๆนะคะจบแบบเจ็บๆนะคะเจ็บแล้วเจ็บอีกเจ็บแล้วเจ็บอีกตัวคุณนะคะ10ดาบออกมาย้ำเตือนว่านะคะกับ Tower มาพร้อมกันแสดงว่านะคะความแรกเขาเรียกว่าวิกฤตของคุณมันจบลงแล้วจบแต่คุณก็ต้องฟื้นฟูตัวเองนะคะเพราะว่าคุณเดียวต้องเยียวยาตัวเองทำจิตใจเห็นไหมคะราชินีหรือเอ็มเพสนะคะแม่ธรณีบอกออกมาเตือนเลยนะคะว่านะคะ โอ้โห8ดาบนะคะ8ดาบนะคะอุปสรรคของคุณมันเยอะเหลือเกินทั้ง10ดาบทั้ง8ดาบนะคะมากมายก่ายกองนะคะคุณโดนพันธนาการมาไม่รู้ว่านับเท่าไหร่เท่าไหร่แต่คุณก็ยังยืนอยู่ได้คุณยังมีข้าวกินมี น้ำดื่มนะคะมีห้องนอนนะคะมีอะไรหลายๆอย่างได้แต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อๆหลายๆคนนะคะให้มองคนที่เขาด้อยกว่าเราแต่ตอนนี้นะคะอุปสรรคของคุณคือคุณเหนื่อยแทบขาดใจแต่คุณก็ยังเดินได้คุณยังเดินคุณยังมีลมหายใจนะคะคุณมองคนที่เขาแบบว่า แทบเดินไม่ได้สิคะนะคะมองคนที่ต่ำกว่าเรานะคะ 8เหรียญนะคะ การเงินกำลังจะเข้ามานะคะการเงินนี้เป็นเงินที่คุณสร้างเองจงเรียนรู้การหาเงินให้เยอะๆวิธีการหาเงินต่อไปนี้นับจากนี้คุณจะมีเงินเข้ามาและให้คุณเรียนรู้การหาเงินเพิ่มเติมนะคะ8เหรียญนะคะการเหมือนคุณเป็นนายแบงค์เป็นแบบบริหารจัดการด้านการเงินจงเรียนรู้การใช้เงินให้เป็นนะคะเงินจะเข้ามาหาคุณแน่นอนค่ะนะคะและก็8ไม้เท้า ชัยชนะในด้านการเงินการงานนะคะ8ไม้เท้าคือคุณได้บางคนนะคะโรงงานพังทลายก็จริงแต่คุณจะไปเจองานใหม่ๆที่มันเหมาะสมกับคุณนะคะชีวิตมันพังทลายก็ให้จบไปเพราะว่ามันขึ้น8ไม้เท้า8ไม้เท้าคือการงานที่มีการขยับขยายสาขาแบบรวดเร็วแบบกระทันหันนะคะบางคนขยายสินค้าคุณอาจจะเจ็บกับหลายๆอย่างมานะคะ8ไม้เท้านะคะความมั่นคงนะคะคุณมีลูกน้องดีมีสหายดีนะคะคุณไม่ต้องกลัวเลย นะคะคุณเป็นนักต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่คุณกล้าได้กล้าเสียนี่คือ7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าคุณกล้าได้กล้าเสียกล้าเสี่ยงนี่คือชัยชนะของคุณ ความที่เป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าคุณจงภูมิใจที่คุณเป็น7ไม้เท้านะคะเพราะถ้าใครได้เจอ7ไม้เท้าแสดงว่าคุณเก่งมากนะคะ แล้วชัยชนะก็เป็นของคุณนะคะความที่คุณกล้าได้กล้าเสียคุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาโชคชะตาทำกับเราเราก็ตีกับโชคชะตาโชคชะตามาเชิญเลยจ้า แล้ว The Sun ก็บังเกิดขึ้นไม่ใช่ค่ะแล้ว The World กว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ มันสาหัสสากรรจ์กว่าคุณจะเป็น The World คุณคิดว่าคำว่า The World นี่มันยิ่งใหญ่ไหมคะโลกใบหนึ่งเนี่ยมันยิ่งใหญ่กว่าคุณจะเป็น The World ได้กว่าคุณจะเป็น Miss Universe ได้นี่มันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะทุกคนคุณเปรียบเหมือน The World กว่าคุณจะผ่านอะไรมาได้นะคะคุณจงภูมิใจนับแต่นี้คุณคือคนใหม่ร่างใหม่ร่างเก่านะคะร่างใหม่ก็ได้ค่ะเป็นคนที่ฮีลใจตัวเองได้นะคะเป็นคนร่างใหม่ร่างใหม่ก็คือไป renovate หน้าไป renovate ตัวนะคะจิตใจใหม่จิตใจสมองใหม่หมดเลย renovate ให้หมดนะคะ Hangman Hangman ออกมาย้ำเตือนว่าอุปสรรคนั้นหนาของคุณใหญ่หลวงมากนักนะคะ Hangman นะคะมันพังทลายนะคะสิ่งที่คุณรอคอยบางสิ่งบางอย่างมันไม่สมปรารถนาเลยนะคะวิกฤตของคุณใกล้จบหรือยังใกล้ นะคะบางคนเสียใจนะคะเสียใจผิดหวังเสียใจไม่ยอมละทิ้งสิ่งเก่าๆนะคะ5ถ้วยก็คือความผิดหวังเสียใจคุณยังอาลัยอาวรณ์ยังแบบจมทุกข์อยู่บางคนนะคะยังจมทุกข์อยู่เลยนะคะบางคนยังจมทุกข์อยู่เลยนะคะบางคนยังมีความแบบ โอ้อยู่กับอดีตแบบ The Wheel of Fortune ชีวิตคุณได้เปลี่ยนไปแน่นอนนะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The Wheel of Fortune นี่คือสิ่งที่การเปลี่ยน Temperance ออกมาตอนแรกบอกว่าเปลี่ยน แล้ว The Wheel of Fortune ก็ย้ำออกมาอีกครั้งว่ามันกำลังเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนไปในทางไหนคะ เปลี่ยนไปในทางไหนคะ นะคะ ขอไพ่ตอบเฉลยหน่อยค่ะ ความมั่นคงทางด้านการงานสิคะ เปลี่ยนไปในทางมั่นคงค่ะ ความอุดมสมบูรณ์ อยากมีอะไรก็จะได้มีนะคะ มันจะทยอยเข้ามา แต่จะทยอยเข้ามาหาคุณ นี่คือสี่ไม้เท้านะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ เดือนนี้แหละเราบอกเลยนะคะ ดวงชะตานะคะ ขั้นวิกฤตของคุณ การเงินขั้นวิกฤต The Emperor เขามากับเขาคู่กันนะคะทุกคน คุณบางคนจะได้จัดตั้งกิจการใหม่ๆแบบไม่คาดฝัน จะมีบางคนนะคะ จะได้เดินทางไปต่างประเทศเพราะขึ้น The World และ The Emperor บางคนจะเจอรักแท้เป็นชาวต่างชาตินะคะ บางคนจะได้หุ้นส่วนเป็นชาวต่างชาติได้ทำงานกับชาวต่างชาตินะคะ แต่ที่แน่ๆนะคะ ถ้าเป็นชายคุณจะได้เจอผู้หญิงที่ผู้ชายโสดนะคะ คุณจะได้เจอผู้หญิงที่อายุมากกว่า 5-10 ปี แต่มั่งคั่งร่ำรวย ถ้าเป็นผู้ชายถ้าเป็นผู้หญิงโสดนะคะ คุณจะเจอผู้ชายที่มีอายุมากกว่า 50 ปีขึ้นไป หรือมากกว่าคุณ 5 หรือ 10 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วเขาก็เป็นคนอุปถัมภ์ค้ำชูคุณนะคะ แต่ถ้านะคะเป็นคนมีครอบครัวคุณจะได้ดีลงานกับชาวต่างชาติ และคุณจะมีกิจการเป็นของตัวเองแบบไม่คาดฝันนะคะ การงานมีการขยับขยาย เพราะ The Wheel of Fortune บางคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะกำลังเตรียมตัวมีน้องแน่เลยนะคะ คุณจะมีน้องความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งมาแล้วค่ะนะคะ 10 ถ้วย 10 ถ้วยนี่คือความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความรักความสมหวังจนอายุจนสิ้นอายุไข นี่คือความสุขความสมบูรณ์จนสิ้นอายุไข 10 ถ้วยไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วนะคะ แล้วคุณจะได้รับอะไรอีกคะนะคะ แล้วคุณจะได้รับอะไรอีก จะพ้นวิกฤตไหมคะ พ้นแน่นอนค่ะ เพราะจบ The Tower แล้วนะคะ การสูญเสีย นะคะ ด้านการงานนะคะ คุณได้จัด 9 9 9 9 9 ไม้เท้า การงานไม่มีปัญหาค่ะนะคะ การงานของคุณนับจากนี้คุณจะจัดระเบียบการงาน คุณจะรู้ว่า คนไหนจะมาทำงานกับคุณ คุณจะดูคนว่าโอ้คนนี้เหรอ จะมาแย่งงานเรา จะมาแบบเอาข้อมูลของเรา คุณจะรู้เขารู้เรานะคะ คุณสามารถดีลงานรู้เขารู้เรานะคะ เรื่องการงานคุณไม่ต้องห่วงนะคะ เริ่มประติดประต่อได้นะคะ เริ่มจับทางถูกถ้าด้านการงานนะ สมมุติว่าแม่ค้าแบบว่าบางคนอ่ะเขาไม่ได้ออนไลน์ใช่ไหมทุกคน บางคนที่เป็นแม่ค้าที่เราไปนะ เขาไม่ได้ออนไลน์ เขาก็รออย่างเดียว แล้วก็ตลาดโล่ง เพราะอะไรเศรษฐกิจอ่ะต่ำตกต่ำมากเลยนะคะ ทุกคนไม่มีคนเดินน้อยมากที่ประตูน้ำอ่ะทุกคนนะคะ 6ไม้เท้า โอ้ย6ดาบนะคะ6ดาบ6ดาบหมายความว่าให้คุณได้เดินออกมาหาความรู้ คุณเป็นถ้าสมมุติว่าตรงนี้นะคะ สมมุติว่าคุณลองงานไปแล้ว1เดือนหรือ2เดือน แล้วมันไม่ตรงจริตกับคุณ คุณบริหารแล้วนะคะ ให้คุณกลับมาไข้คิด ไต่ตองนะคะ แล้วนะคะ หาความรู้ใหม่ๆเข้าสู่ตัวเอง ถ้าตรงนี้มันแบบเอ้ยไม่ดี เอาตรงนั้นมาจิบใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ6ดาบหมายถึงว่าคุณอย่าหยุดยั้งการเรียนรู้ คุณต้องเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้นะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น วันนี้คุณพัฒนาแค่1 พรุ่งนี้คุณต้องพัฒนาเป็น4 พรุ่งนี้คุณต้องพัฒนาเป็น6 นี่คือการเรียนรู้ ไพ่ออกมาบอกให้คุณได้เรียนรู้ว่า เรียนรู้ไปเรื่อยๆ เรียนรู้ไปเรื่อยๆ อย่าสิ้นสุดการเรียนรู้นะคะ เรียนรู้คนอื่นด้วย เรียนรู้ตัวเองด้วย เรียนรู้วิชาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยๆ นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ ถามว่า วิกฤตของคุณนี่ดีมากเลยค่ะนะคะ คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสได้นะคะ ไพ่ร้ายถามว่าไพ่ร้ายเยอะไหม เยอะค่ะ ที่ผ่านมาเรารู้เลยว่าคุณต้องเจออะไรมาคนเดียวบางคนนะคะ วิกฤตล้มละลาย10ดาบนะคะ ไม่มีใครเชื่อใจมีลูกน้อง ลูกน้องก็ทรยศหักหลังนะคะ ขึ้น The Tower นะคะ เสียใจนะคะ คุณมีความเสียใจบางทีเพิ่งอกหักรัก พังทลายนะคะ บางคนอกหักรักพังทลายมาหลายปี ไม่ยอมเปิดใจนะคะ ไม่ยอมเปิดใจ The Death นะคะ การสิ้นสุด The Death กับ The Tower ย้ำออก แล้วก็10ดาบย้ำเลยนะคะว่ามันสิ้นสุดลงแล้วนะคะ วิบากกรรมของคุณ เพราะคุณเป็นคนเก่ง มีความสามารถ นะคะ คุณไม่ต้องกลัวสิ่งใด โห ไพ่ร้ายออกมาเยอะนะคะ ไพ่ร้ายเนี่ย คุณเจออุปสรรค โอ้โห ไพ่ร้ายเยอะมาก แล้วเป็นไพ่ที่แบบโหดๆทั้งนั้นนะคะทุกคน The Tower The Devil 10 ดาบนะคะ แล้วก็ The Death The Death คือจบสิ้นทุกอย่าง แล้วก็ The Hangman นะคะ มีแต่ไพ่ร้ายทั้งนั้น คุณเจออุปสรรคแบบ แค่คุณเอาตัวชีวิตตัวเองรอดมาได้ทุกวันนี้ คุณก็เก่งแล้วค่ะ เราขอชมเชยคนที่เป็นเจ้าของคลิปนี้นะคะ คุณเก่งที่สุด คุณคือ The Best ของแบบ เจออุปสรรคสุดยอดของที่สุดแล้วค่ะคุณมาถึงที่ตรงนี้ได้ถือว่า คุณคือ สุมาอี้ค่ะ คุณคือสุมาอี้เลยนะคะเพราะคุณเจอหนักมากนะคะแล้วชีวิตนะคะถ้ามันเลวร้ายจริงๆก็พูดคำว่าช่างแม่แล้วก็ปล่อยผ่านนะคะชีวิตคุณเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะเพราะว่า Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายไปสิ่งที่ดีการงานจะมั่นคง นะคะการงานมั่นคงเพราะคุณเป็นนักต่อสู้ที่คุณไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาคุณเรียนรู้จากข้อผิดพลาดของคุณพัฒนาตัวคุณเองนะคะแม้จะเกิดปัญหาอะไรต่างๆนี่คือก้าวไม้เท้ากับการจัดเรียงงานของคุณนะคะคุณจะได้รับนะคะเงินนะคะเงินที่คุณปรารถนาเงินเป็นก้อนของคุณนั่นแหละค่ะเราไม่รู้ว่ามาจากไหนคุณจะมีเงินเข้ามาคุณบริหารจัดการด้านการงานได้ดีเยี่ยมนะคะ8ไม้เท้ามีการขยายสาขางานเพิ่มขึ้นนับจากนี้นะหลังวันที่10ไปนะคะจะมีการเฉลิมฉลองนะคะ3ถ้วยนะคะแล้วก็4ไม้เท้าการงานจะเริ่มมั่นคงนะคะแล้วก็ นะคะคุณเป็นคนแบบว่า เก็บทำงานเป็นตั้งแต่เด็กนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือแน่นอนในด้าน การเงินนะคะถ้าถึงสู่วิกฤตแล้วนะคะคุณจะได้รับการช่วยเหลือทางด้านการเงินนะคะแล้วนะคะแม้คุณจะหาเงินเหนื่อยขนาดไหนแต่คุณก็ไม่ยอมแพ้โชคชะตานะคะ เพราะว่า คุณคืออะไรคะเพราะคุณคือ The World นะคะคุณทำงานเหนื่อยมากที่สุดนะคะและที่สุดคือ The Empress กับ The Emperor ชีวิตนี้นับจากนี้ไปไพ่ที่ดีที่สุดนะคะไพ่ที่ดีที่สุดคือ The Empress และ The Emperor ที่มาคู่กันความอุดมสมบูรณ์ความมั่งคั่งร่ำรวยนับจากนี้เพราะชะตาชีวิตได้เปลี่ยนไปแล้วนะคะมันกำลังเปลี่ยนแบบ The World กว่าจะเปลี่ยนมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะต่อไปนี้จะไม่มีความว่าขัดสนแล่นแค้นแล้วนะคะไม่มีวิกฤตอีกแล้วนะคะเพราะว่าเป็น10ถ้วยความอุดมความสุขสมบูรณ์มาหา The Wheel of Fortune ชะตาโชคลาภคุณจะได้โชคใหญ่ทางด้านการเงินถ้าขึ้น The Wheel of Fortune ได้บ้านได้รถได้เงินได้ทองได้ทุกอย่างเพราะว่ามันขึ้น The Wheel of Fortune นะคะคุณจะมีทุกอย่างสมดังปรารถนาค่ะนะคะวันนี้นะคะ เรารู้ว่าคุณเจออุปสรรคมาเยอะมากเพราะว่าเราเปิดไพ่ไม่เคยเจอไพ่ที่แบบเจอหนักขนาดนี้นะคะเพราะฉะนั้นแต่ไพ่ดีก็คือสุดที่สุดเหมือนกันนะคะขึ้น The Wheel of Fortune นะคะ ขึ้น Temperance ขึ้น The Emperor นะคะ ขึ้น The Empress นะคะ The World นะคะ 10 ถ้วย แค่นี้แล้วก็ The Wheel of Fortune คุณได้เปลี่ยนโลกใบใหม่ของคุณเองแบบสวยงามนะคะ เตรียมตัวยิ้มรับความสวยงามนี้ทางด้านการเงิน จะได้รับเงินก้อนโตก้อนใหญ่แน่นอนค่ะนะคะ น้อมรับสิ่งนี้ไปเลยค่ะ ราศีอะไรนะคะ บอกว่าข้าพเจ้าขอน้อมรับนะคะ ขอน้อมรับนะคะ เงินจำนวนเท่าไหร่ ตามด้วยเลข 17 นะคะ เพราะว่าดาวพุธ นะคะ ดาวพุธมีกำลังเป็น 17 นะคะ ราศีอะไรแล้วก็พิมพ์เลข 17 ไว้นะคะ น้อมรับแล้วก็พิมพ์เลข 17 ด้วยนะคะ ตามด้วยราศีนะคะ ดาวพุธคือมีกำลังที่ 17 นะคะ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีนะคะ ดาวพุธย้ายพรุ่งนี้แล้วนะคะ สิ่งดีๆจะตามมาค่ะนะคะ จะทยอยตามมานะคะ เรารู้เพราะว่าเรานะคะ เอาประสบการณ์จริงมานะคะ จากไปไลฟ์ขายของวันนี้ที่แพลทินัมก็เลยรู้ว่าโอ้เศรษฐกิจแบบ นั่นมากเลยนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ